สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับช่อง Armmaxvelx3 นะครับวันนี้ผมก็จะมาพูดถึง patch การแข่งขันในอดีตกับ patch การแข่งขันในปัจจุบันนะครับผมว่าผมเนี่ยมีความคิดเห็นว่า patch ในอดีตหรือปัจจุบันมันยากง่ายกว่ากันนะครับผมก็จะเปรียบเทียบง่ายๆเลยนะครับว่า patch ในอดีตก็จะเป็น The Cruise แล้วก็ patch ในปัจจุบันก็จะเป็นวาสนานะครับผมเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ย The Cruise ก็คงจะเด่นสุดแล้วละครับจริงๆมันก็มีหลายคนนะครับที่เด่นแบบปุนก๊อตเจลเอ็กอะไรพวกนี้แต่ดังๆเลยก็จะเป็น The Cruise ที่ทุกคนรู้จักนะครับเนาะส่วน patch ในปัจจุบันจริงๆก็มีหลายคนนะที่อาจจะดังแบบเช่นวาสนาสมิงอะไรพวกนี้จริงๆมีเยอะเลยนะครับแต่ผมยกตัวอย่างแบบให้เด็กๆน้องๆเข้าใจง่ายๆนะก็จะแบ่งเป็นตามนี้นะครับผมก็จะมาเริ่มพูดถึง patch ในอดีตก่อนนะครับผมสำหรับผมนะผมชอบ patch การแข่งขันในอดีตมากกว่ามันแบบมันตื่นเต้นเร้าใจตรงที่ว่าสมัยก่อนเนี่ยมันไม่มีวงชุบครับมันไม่มีตู้ชุบไม่มีอะไรให้ชุบคือตายแล้วตายเลยนะครับผมซึ่งไอจุดนั้นน่ะมันทำให้แบบผู้เล่นต้องเล่นรัดกลุ่มมากขึ้นนะครับผมเวลาจะเข้า fight แต่ละทีคือถ้าไม่แบบเปิดเขาน็อกหนึ่งน็อกสองในระยะใกล้ๆอ่ะคือจะไม่เข้าเลยนะครับผมเพราะว่าถ้าเข้าไปเนี่ยมีโอกาสเสี่ยงที่เราจะจบเลยคือมันจะไม่เหมือนแบบ patch ปัจจุบันเห็นใช่ไหมว่าแบบ เปิดแล้วน็อกแล้วแต่ถ้า patch ปัจจุบันเขาก็เล่นรัดกุมเหมือนกันนะแต่อาจจะมีความรัดกุมน้อยกว่าด้วยความที่ว่าคือใน patch ปัจจุบันเนี่ยมันตายแล้วมันชุบกันได้ใช่ไหมแต่ patch ในอดีตเนี่ยมันตายแล้วมันชุบกันไม่ได้นะครับผมอันนี้ก็บอกไว้เผื่อน้องๆหนูๆที่เกิดไม่ทันเล่นยุคที่ Free Fire ไม่มีวงชุบไม่มีเหรียญเอาไว้ชุบตู้นะครับผมสมัยก่อนเนี่ยเล่นกันยากลำบากมากเลยนะครับผมแต่ว่าข้อดีของ patch สมัยก่อนอันนี้ผมขอยกข้อดีแล้วเป็นจุดที่ผมแบบชอบมากๆพอกับการชุบไม่ได้เลยนะ คือเวลามันยิงตายแล้วมันชุบไม่ได้นะทำให้แบบมันอะดรีนาลีนมันเต้นนะมันหลั่งอะดรีนาลีนแน่นอนตอนผมลงห้องซ้อมสมัยนั้นมือสั่นเลยตายแล้วคือนั่งดูเพื่อนยาวเลยเอาข้าวมากินรอได้เลยครับสมัยนั้นนะเนี่ยคือถ้าเหลือ3เหลือ4คนเนี่ยผมยังถือว่าเยอะเลยนะวงท้ายๆอ่ะแต่สมัยเนี้ยเหลือ3คนนี่ก็แบบโอ้โหเล่นกันแทบไม่ได้แล้วนะครับผมเพราะว่า patch ปัจจุบันเนี่ยผมมองว่ามันเน้นเป็นการเล่นเป็นทีมเป็นหลักแต่สมัยก่อนนะคือแบบมันโชว์ skill play กันได้สุดมากๆอ่ะแบบเหลือ1-3ก็ยังสามารถค้ำแบบพลิกมามันมีโอกาสพลิกเพราะว่าอะไรรู้ไหม meta สมัยก่อนนะปืนมันไม่ได้แรงเท่ากับสมัยเนี้ยซองยาวหรือว่าจะเป็นซองควงสมัยก่อนอ่ะมันไม่ได้แรงขนาดนั้นนะผมบอกไว้ก่อนมันยิงแบบอ่ะ ไม่เชื่อทุกท่านลองแบบลองจับซองยาวซองควงในสมัยเนี้ยยิงกี่นัดตายยังบ่นกันอยู่เลยในเม้นต์น่ะว่าแบบซองควงเฮ้ยโอ้โหพี่ยิง10 18 ล้านนัดแม่งยังไม่ตายเลยซองยาวโอ้โหยิงพันนัดยังไม่ตายแล้วคิดดู patch สมัยก่อนอะแม่งยิงกันกว่าจะตายอะจูกันให้ว่อนอะแต่ patch สมัยเนี้ยคืออะไรรู้ไหมคือมันมีข้อดีอยู่ตรงที่ว่ามันมี skill พวกแบบ buff เกราะ buff โล่อะ buff EP แต่ผมก็ยังรู้สึกนะว่าแม่งแบบตายง่ายมากทั้งที่ patch สมัยก่อนเนี่ยเขาเอาพวกแบบพวกอะไรวะเคลลี่โมโค ฮายาโตะหรือว่าจะเป็นแม็กซิมที่ฮิตสมัยก่อนก็ปั๊มยาไวนะแต่ patch สมัยนี้ไม่จำเป็นต้องเอาแม็กซิมเลยครับยาแม่งก็ปั๊มไวอยู่แล้วแม่งมีทั้งยาใหญ่ยาเล็กยาสูบยาอะไรเต็มไปหมดเลยมีทั้ง skill ชุบมีทั้ง skill อะไรโอ้โหเพิ่มเลือดให้ควักเลยอะคือโดนยิง snipe สมัยเนี้ยคือเข้าชาร์จไม่ได้เหมือนสมัยก่อนนะสมัยก่อนเนี่ยคือโดนยิง snipe นัดหนึ่งกว่าจะรีได้ต้องปั๊มยาเล็ก2กล่องถึงจะเข้าไปเล่นได้แต่สมัยเนี้ยยิง snipe บางทียังไม่กล้าเข้าเลยยิง snipe ไปอ่ะแม่งแบบโอ้โหวิหนึ่งปั๊มยาเต็มแล้วมึงจะบ้าเหรอโอ้โหเกินไปอะสมัยเนี้ย คือผมเลยไม่ชอบนะมันปั๊มยาไวเกินไปเวลายิงเจ็บแล้วมันเหมือนไม่ได้ทำ damage ใส่จริงๆอ่ะเข้าใจไหม แล้วก็พวกปืนพวกอะไรอย่างเงี้ย meta สมัยก่อนเขาก็อย่างที่ผมบอกจะใช้เป็นซองยากับซองควงนะพวกปืนชาร์จส่วนพวกปืนปกตินะครับผมก็จะเป็นแบบอ่ะ Barrett สมัยก่อนนี่โกงมากเลยนะครับตอนยังไม่ nerf damage นะจะไม่ค่อยมีใครจับ AW เลยนะเพราะว่ามันหายากแล้วก็อ่ะผมไม่แน่ใจว่า AW สมัยก่อนหายากกว่า Barrett ไหมแต่ Barrett เนี่ยคือสับเนี่ยเห็นป่ะมีแต่คนจับ Barrett มันทะลุ ice wall แถม damage เนี่ยพอๆกันเลยเมื่อก่อนมันยังไม่มีการ nerf damage Barrett นะส่วนใหญ่ก็จะเล่น Barrett เพราะว่ามันทะลุ ice wall ได้คือโคตรขี้โกงอะสมัยก่อน แล้วก็ปืนพวกแบบปืน AR ใช่ไหมเขาก็จะเน้นจับพวก AK SCAR อะไรพวกเนี้ยมันจะไม่ได้มี Woodpecker สมัยนี้ลากน่าจะโป้งโป้งโป้งหัวระเบิดหัวระเบิด มันจะไม่ได้แบบเดินอยู่ดีน็อกแต่ว่ามันก็แบบอาจจะเดินอยู่ดีน็อกได้เหมือนกันเพราะว่ามันพวก SCAR พวก AK มันก็ลากหัวดีเหมือนกันนะสมัยก่อนอะ แล้วก็ต่อมาครับจะเป็น patch ปัจจุบันหรือว่า patch ที่พวกเราทุกคนเล่นกันอยู่ในตอนนี้นะครับผมนะผมคิดว่า patch ในปัจจุบันนะครับอันนี้คือผมจะไม่โกหกเลยนะครับว่า patch ในปัจจุบันเนี่ยเล่นยากกว่า patch ในอดีตค่อนข้างมากเลยนะผมทั้งใช้การปรับตัวแทบทุก season เลยที่ GM อัปเดตมาอัปเดตอะไรก็ไม่รู้จักอัปเดตนู่นอัปเดตนี่อัปเดตปืนใส่ปืนอะไรเข้ามามั่วเยอะแยะไปหมด แล้วยิ่งนับวันนะอัปเดตมาใส่ปืนเนี่ยละปืนแม่งมีแต่แรงแรงมากแรงธรรมดากับแรงมากใส่มาดูดิโทก้อนอะไรวะโทก้อนบาร์บีคอน AK ไม่ใช่ผู้เล่น ก็พวกโทก้อนแล้วก็ซองใหม่อ่ะซองใหม่นี่คือแบบยิงนัดละ100นะไม่ถ้าไม่มีเกราะนัดละ100ไม่พอแม่งยังมี damage เหมือนลูกไฟอ่ะถ้าไปโดนมันจะโดนแบบ20 30อ่ะลูกไฟอ่ะเหมือนทะลุ ice wall เนี่ยผมจะไม่ผิดลูกไฟอ่ะแล้วแบบแม่งโคตรแรง คือคิดเอาสมัยเนี้ยมันจะไปจุกเล่นยังไงแบบ14 13มันจะไปโชว์คำได้ยังไง ผมก็ไม่เข้าใจนะ คือผมคิดว่าเสน่ห์ในการเล่นในการแข่งอะมันค่อนข้างจะหมดไปจาก damage ปืนที่แม่งโคตรพ่อโคตรแม่แรง หรือน้องๆอาจจะเถียงว่าแม่งก็มีแบบ skill เกราะอะไรเยอะแยะมากมายมหาศาลไม่ใช่เหรอพี่ patch เนี้ยมันจะมีพวกแบบวิ่งไปแล้วได้เกราะใช่ไหมกด skill แล้วได้เกราะแล้วก็จะมีเกราะของอันโตนิโออยู่แล้ว แล้วก็อาจจะมี EP เข้ามาเสริมอีกใช่ครับแต่ผมคิดว่าเกราะพวกนั้นแม่งแทบจะไร้ค่าไปเลยอะลองดูโทก้อนดี damage แม่งแบบโอ้โห ลวดเหมือนแบบลูด damage โคตรพ่อโคตรแม่แรงแล้วปืน Trogon อ่ะมันเหมือนไม่ได้แบบปืนเอาไว้ยิงจูก็ใช่ไหมมันเหมือนแบบต้องยิงแล้วลากยาวไปเลยคือแม่งจะตายในจังหวะเดียวเลยแม่งเลยแบบเสน่ห์มันเลยดูลดลงจากที่เมื่อก่อนใช่ไหมยิงปุ๊บจุกวิ่งยิงสองนัดจุกยิงสองนัดจุกอะไรแบบเนี้ยแม่งจะดูแบบพลิ้วแล้วมีเสน่ห์มากผมชอบแบบตรงนั้นมากๆเลยของสมัยก่อนนะแต่สมัยเนี้ยคือถ้าไม่ใช่ Trogon ก็จะแบบพวกปืนอะไรวะพวก SMG อะไอ SMG ปืนนึงอะผมจำชื่อมันไม่ได้ที่มันจะเป็น meta หลักที่มันไม่ใช่ MP40 นะที่มันจะลากหัวแบบยากๆเลยปืนนั้นมันก็ยิงเกราะค่อนข้างแรงนะปืนนั้นผมก็ชอบอยู่นะเพราะว่ามันแบบมันยิงจุกได้แต่ว่าแบบพวก Trogon นี่ไม่ไหวจริง damage แรงลากหัวยากแถมแบบคือมันบังคับให้จุกไม่ได้นะ Trogon นะผมบอกไว้ก่อนตั้ง ice wall แม่งก็หนืดจอ แล้วก็ไอ้ปืนใหม่อ่ะปืนใหม่นี่แบบโอ้โหกูพอเลย damage 100พ่อมึงใครจะไปจุกได้ถามจริงมา4คนสมมติว่ามา4คนน่ะคุณเหลือคนเดียวคุณจะจุกได้ถึง2วินาทีเพื่อ4คนลุมยิงเกาะ4แล้วไงตายได้เหมือนกันน่ะเกาะ4มาโอ้โหโป้ง4คนยิงพร้อมกันตัวระเบิดตายนะครับไม่เหมือน patch ก่อนอ่ะเกาะ4เจอซองยาวมึงมาดิกูจุกได้เป็นปีเป็นชาติอ่ะโอ้โหบางทีแม่งแบบจุกได้5วิ10วิคือโคตรเท่แถมจุกบางทีแม่งแบบเอาไปได้ด้วยบางตัว2ตัว คือ patch สมัยเนี้ยผมคิดว่ามันจะเป็นการเน้นเล่นแบบชิงไหวชิงพริบอะเข้าใจไหมคือเปิดก่อนได้เปรียบไม่ได้ปูดเหมือนสมัยก่อนแน่นอนครับผมคือ patch เนี้ยมันมีแบบปืน burst damage โคตรแรงนะสมมติว่าเราไปชาร์จ Trogon นะรี damage ปึ๊บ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 ตายใครเปิดก่อนได้เปรียบครับผม Trogon นะไม่มีหรอกใครเปิดก่อนเสียเปรียบยกเว้นมึงจะแบบวิ่งเข้าไปปุ๊บยิงโง่ยิงแบบว่าวลมแล้วก็ปล่อยให้เขาสวนนะนั้นมึงจะตายครับผมคือสำหรับผมนะ patch สมัยเนี้ยมันเน้นการแบบทีมเวิร์กเป็นหลักอะส่วน patch สมัยก่อนนะผมคิดว่าถ้าแบบเก่งสักคนสองคนนะมันก็เอามาแบกทีมได้แล้วเอามาค้ำหน้าเล่นนะแต่สมัยเนี้ยทีมเวิร์กสำคัญมากๆเลยเห็นว่าถ้าใครหายไปหนึ่งคนเนี่ยไฟแม่งแทบจะแพ้100%เลยนะต่อให้จะเป็นแบบบุรีรัมย์อะไรพวกเนี้ยเจอทีมกลางๆตารางก็เหอะไฟยากเหมือนกันนะถ้าเจอแบบระดับโลกอะแบบถ้าสมมติว่าบุรีรัมย์เหลือ3บราซิลเหลือ4แบบแต่เป็นบราซิลแบบกลางๆตารางแบบเนี้ยก็สู้ยากเหมือนกันนะครับผมบอกเลยเหลือ3 4แล้วจะบอกว่า patch สมัยก่อนสู้ไม่ยากอะผมก็จะบอกว่าสู้ยากนะครับผมแต่ว่าการใช้แบบ skill play การจุกอะไรสมัยเนี้ยผมรู้สึกว่ามันทำให้แบบกูอุ่นใจว่ามีผู้เล่นคนนี้อยู่แล้วแบบแม่งอาจจะไม่แพ้ patch เนี้ยผมบอกเลยต่อให้มีเดอะคูดมีวาสนา3ต่อ4แม่งยังเล่นลำบากอะคิดดู Trogon 3กระบอกกับเพราะว่าผมตัด snipe ไป1ตัวนะ Trogon 3กระบอกปะทะแบบ Trogon 3กระบอกเหมือนกันแต่ว่าไม่มี snipe โคบอย่างเงี้ยโอ้โหยากลำบากบอกเลยครับไม่เหมือนสมัยก่อนที่แบบมันจุกไปจุกมาเป็นลิงได้อะ แล้วก็ patch สมัยเนี้ยสิ่งที่ผมชอบเลยนะครับคือมันจะแบ่งตามสายได้ค่อนข้างชัดเจนโดยจาก skill เลยนะครับผมคือแบบใครเอาตัว heal มาก็จะเป็นสาย support ใครเอาแบบตัวชาร์จหน้าแบบคือทุกคนรู้อยู่แล้วว่า skill ชาร์จหน้าเป็นยังไงก็จะเป็นแบบพวก attacker อะไรพวกเนี้ยส่วนใครเอา skill ระเบิดมันจะมี skill ระเบิดแบบเฉพาะแบบทำให้ดูง่ายมากเลยนะครับคนนั้นก็จะเอาไปเป็นแบบระเบิดเลยส่วนใครเอา snipe มานี้รู้ตั้งแต่ patch ก่อนๆอยู่แล้วเวลาดู snipe ดูไม่ยากแต่ว่าแบบ patch สมัยก่อนอ่ะคือจะดูแต่ละตัวว่าเล่นตำแหน่งอะไรคืองงมากเลยนะผมคนนี้แบบเล่น support คนนี้เล่นอะไร คือแบ่งกันค่อนข้างยากจะดูได้แบบว่า snipe กับระเบิดสมัยก่อนเพราะว่าระเบิดสมัยก่อนเนี่ยเขาจะเอา skill ลิงนะตัวปาระเบิดไกลดูแค่นั้นก็คือรู้ว่าเป็นระเบิดอีกตัวหนึ่งก็ดูรู้ว่าเป็น snipe แต่ว่าตัวชาร์จกับซ้อนเนี่ยคือเราไม่รู้นะครับไม่เหมือนสมัยนี้นะที่แบบแบ่งเป็น support เอา skill support มาเอา skill ระเบิดมาดูง่ายผมชอบในความดูง่ายของ patch นี้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพราะว่าจะถึง 1,000 sub แล้วนะผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe มากๆครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับบ๊ายบายครับผม